เข้าใกล้ช่วงหน้าฝนแบบนี้มีรถใช้กันหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้อากาศจะเอารถในราคาแสนต้นๆมาให้ลูกค้าได้ดูกันค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าต้องบอกว่าพร้อมใช้งานทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด จี ได้ตัวท็อปสุดปี สองพันห้า นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ออปชันเนี่ยครบสุดๆเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้เราขายตามสภาพนะคะ แต่สภาพที่ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาที่ลูกค้าจ่ายไปอย่างทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนนะคะ คุ้มค่าขนาดไหนสภาพจะดีจริง อย่างที่เราได้กล่าวไปคุ้มค่าหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยค่ะสำหรับเริ่มจากกระจังหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าในส่วนของกระจังหน้าจะมีในส่วนของพลาสติกนะคะ มีคิ้วโครเมียมสามชั้นเล่นระดับสวยๆแบบนี้กับโลโก้ TOYOTA ขนาดพอดีกับตัวรถนะคะ คันนี้ตัวโฉมได้เป็นตัวโฉมหน้าหมูนะคะ และในส่วนของไฟหน้านะคะ ในตัว หนึ่งจุดแปด จี คันนี้จะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานทั้งสี่ล้อนะคะ แล้วยางนะคะก็ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ดอกยังลึกยังแน่นล้อแม็กสภาพสวยเลยนะคะ รอบคันก็จะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ข้างประตูก็จะมีตกแต่งคิ้วโครเมียมบางๆมาให้อีกด้วยนะคะ มาดูซอกน็อตกันค่ะ ก็ซอกน็อตเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆแห้งๆสนิทจากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์คนี่สวยๆคมๆเรียงตัวสม่ำเสมอทุกจุดแบบนี้โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ไปดูกันอีกซอกประตูหนึ่งกันบ้างค่ะ นี่โครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนเลยนะคะ ลูกค้าดูซอกน็อตกัน ซอกน็อตเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานนะคะนี่เม็ดอาร์คนี่คมๆเรียงตัวสวยสม่ำเสมอแบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างคันนี้เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ รอบคันได้เป็นสีเทาสว่างสว่างแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายคันนี้ก็จะได้ไฟท้ายสวยใสกิ้งเลยนะคะ มีสัญลักษณ์บ่งบอกรุ่นว่าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี ระบบเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ เป็น TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามสีต่างๆนะ แต่ไม่มีผลในการขับขี่ใช้งานนะคะ แล้วก็จะมีนี่มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายด้านในกันค่ะ สำหรับท้ายด้านในนะคะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ คนนี้น็อตไม่มีขยับฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ก็พื้นที่ในการเก็บสัมภาระต่างๆ กว้างขวางมากๆเลยนะคะผ้ารองสัมภาระมีรอยฉีกขาดบ้างตามการใช้งานแต่ไม่มีผลในการขับขี่นะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของล้อสเปร์แล้วก็ชุดอุปกรณ์แม่แรงอุปกรณ์อะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ยาแนวเดิมๆไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยนะคะ มีสภาพสวยดีพร้อมขับขี่ทันทีเลยนะคะ มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามการอายุและการใช้งานนะคะ ในส่วนของด้านในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมอมเทานิดๆนะคะ กว้างขวางนั่งสบายสุดๆ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้ากันบ้างค่ะสำหรับออปชันด้านหน้าคันนี้นะคะ เริ่มจากในส่วนของตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานเหมือนกันนะคะ คนขับได้เป็นระบบปรับแบบไฟฟ้านะคะ คอนโซลก็จะมีในส่วนของ soft touch ที่เป็นสีเทาแล้วก็ตกแต่งแซมลายไม้สวยๆ สีน้ำตาลลายไม้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นระบบเกียร์ออโต้สี่ speed นะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power แอร์ออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พิเศษคันนี้มีจอ Android มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า มีจอ Android มาให้สามารถเข้า YouTube Google Chrome Google Map ดู Netflix ได้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกล้องถอยหลังเมื่อเข้าเกียร์ถอยอีกด้วยนะคะ ออปชันทุกอย่างจุกๆเลยนะคะ ในราคาแสนต้นๆเท่านั้นคุ้มสุดๆเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ระบบ วี วี ที ไอ สิบหก วาล์วของเบนซินขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เดี๋ยวเครื่องยนต์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะคะ เริ่มจากในส่วนของตัวเพลทก่อนเลยนะคะ มีตัวเพลทยังอยู่ในสภาพครบ marking ยังอยู่เลยนะคะ สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ มีน็อตต่างๆก็ไม่เคยแกะเลยนะคะ ลูกค้านี่โครงสร้างเดิมๆสติกเกอร์เดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพครบเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะเลยนะคะนี่ให้ดูกันนี่น็อตเดิมๆไม่เคยมีแกะขยับเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้เป็นฝากระโปรงของ TOYOTA เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ก็ควันไม่ไหลไอไม่พุ่งนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมขับขี่อย่างแน่นอนนะคะ ก็สภาพเครื่องยนต์โดยรวมก็พร้อมขับขี่พร้อมใช้งานทันทีนะคะ อาจจะมีเปื่อยยุ่ยบ้างในส่วนของแผงฉนวนกั้นความร้อน เราต้องบอกว่าคันนี้เราขายตามสภาพ แต่ว่าพร้อมขับขี่แน่นอนในราคาแสนต้นๆออปชั่นครบเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด G คันนี้นะคะ ราคาแสนต้นๆออปชั่นครบอย่างแน่นอน พร้อมขับขี่ทันทีเล่มฟ้ามีเอกสารครบชุดโอน พร้อมโอนให้ลูกค้าทันทีนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ดีดียูสคาร์รถยนต์มือสองตะกั่วป่าได้ทุกช่องทางเลยนะคะ